สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้กับอีกภารกิจอีกหนึ่งวันนะครับผมของทีมงานรักหนองหารนะครับผม พี่ใหญ่พี่กลางน้องเล็กนะครับผม การ กำจัดบัวนะครับผมเนาะเพื่อปรับทัศนียภาพบริเวณหนองหานนะครับผม ทีมงานสามประสานพันแกร่งนะครับผม วันนี้แดดร้อนนะครับผม มีปัญหาครับผมทีมงานของเรา สามประสานพันแกร่งครับผม ถึงแดด จะร้อนจะฝนทวี พวกเราไม่หนีแน่นอนครับผม ชมกันแบบเรียวๆเลยนะครับผม บริเวณนี้น่าจะ พี่ใหญ่น่าจะ เรียบร้อยนะครับผมก็ทีนี้ก็ช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นคิวของน้องกลางนะครับผมเนาะ ที่เก็บ ทั้งบัวทั้งผักตบชวานะครับผมขึ้นฝั่งนะครับผม ว่าถอนรากถอนโคนนะครับผมเนาะแต่ก็ยังว่าแหละครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ทำได้ ตามอุปกรณ์ที่มีนะครับผม วันนี้มีนก เอี้ยงนะครับผมเป็นเพื่อนนะครับผมทุกๆไลฟ์นะครับผมเวลาที่ทีมงานทำงานก็ก็จะมาหากินหนอนแมลงนะครับผม คิดว่าภารกิจบริเวณนี้น่าจะอาทิตย์หน้านะครับผม อาทิตย์นี้ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะได้หยุดนะครับผม สามวันไปเลยนะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมเนาะ พักเครื่องครับ นี้ชมพี่ใหญ่ก่อนนะครับผม อันไหนที่อยู่ใกล้ฝั่งก็สามารถที่จะโยนขึ้นฝั่งได้นะครับผมเนาะเอ่อนี่แหละครับผม สบายๆเลยนะครับผมสำหรับพี่ใหญ่เราแมคโครลอยน้ำนะครับผมเนาะ มือเหล็กเหมือนที่ท่านเศรษฐีพูดนะครับผมมือเหล็กสารพัดประโยชน์นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาชมน้องกลางหน่อยนะครับผม เดี๋ยวตัดภาพบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมน้องเล็กนะครับผมแล้วก็เรือนะครับผม เรือ รับจ้างนะครับผมที่พา นักท่องเที่ยวนะครับผมไปที่เกาะดอนสวรรค์นะครับผมนั่นแหละครับผม ก็จะผ่านตรงนี้นะครับผมบริเวณนี้นะครับผมเนาะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะครับผม ของคนลุ่มน้ำหนองหานนะครับผม ไปแล้วครับผมจุดมุ่งหมายก็คือเกาะดอนสวรรค์นั่นแหละครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวส่ง เรือ ไปถึงฝั่งนะครับผมด้วยความปลอดภัยแล้วก็กลับมาชมการทำงานของ น้องกลางกับพี่ใหญ่นะครับผมก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหนุ่มสกลคนหนองหานนะครับผมลูกหลานพ่อผาแดง ด้วยใจที่ฮักแพง เบิ่งแยงคนอีสานบ้านเฮาสวัสดีครับ